สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับผมวันนี้ก็โทรหาอาจารย์ทั้งวันเลยอาจารย์ไปทำธุระมาใช่ไหมครับอาจารย์
ครับไปทำธุระมาครับไปทำธุระมาไปนู่นไปนี่ไป <laughs> ทั่ว
อ๋อครับครับผม
ครับเพิ่งเข้าบ้านสักพักนึงนั่นแหละครับ
ครับครับผมเพิ่งถึงบ้าน
FC ที่โทร
ครับครับเพิ่งถึงบ้านได้สักพักใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม ครับถึงแต่ยังไม่ได้ขึ้นบ้าน
อ๋อครับครับพอดีว่าแอดมินโทรไปจังหวะ
ครับอยู่ข้างล่าง
อาจารย์มาถึงบ้านพอดีเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับมาถึงบ้านพอดีเลยเนี่ย
ครับ ครับครับผม
ก็เห็นเปิดดูโอ้โหคนโทรมาบานเลยเพราะโทรศัพท์ไม่ได้เอาไปเครื่องหนึ่งเอาอีกเครื่องหนึ่งไปเครื่องใหม่ไป
อ๋อครับครับ
กับเครื่องเก่าต้องชาร์จไว้ครับมันไอ้อะไรเสียบไปแล้วไฟมันไม่เดินเข้าหม้อแบตนะ มันเสื่อมก้นมันยังไงเนี่ยที่เสียบนั่นแหละ
อ๋อ ครับครับโอ้แสดงว่าโทร <chuckles> ครับครับ
ต้องโยกเรื่อย ก็เลยต้องให้เบอร์ใหม่ไปเวลาฉุกเฉินก็โทรมาเบอร์ใหม่
ครับครับผม
ครับนะเบอร์ที่ให้ไปครับนะ แต่วันนี้ก็
ครับ
ทักมาขอข้ามโขงเยอะเลย
ครับ
แต่ก็ให้ไปแล้วแหละข้ามโขงครับงวดที่แล้วถ้าไม่ตัดหนึ่งออกมันก็เข้าครับผมเลขหนึ่งเลขตัวเก่าผมส่วนมากผมจะตัดตัวเก่าออกแล้วก็ตัวเบิ้ลออก
ครับ
นั่นนะครับแต่ว่ามันมีอยู่ทั้ง41 51มี
ครับ
วาน นั่นแหละ ครับ
ครับครับผมวันนี้ก็คืออยากจะโทรมาขอแนวทางนิมิตเลขนิมิตฝันของอาจารย์นะครับ
ครับครับ นั่นแหละได้อยู่ครับได้อยู่
ครับผมก็คือ อาจารย์ยังไม่ทันได้ทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ ยังครับยังทำพิธียังไม่ได้ทำพอดีแต่งหมดแล้วครับแต่งขันแต่งครูแต่งอะไรทีนี้ ติดธุระครับติดธุระมีธุระ ครับก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทำ คืนนี้สองคืนก็นู่นแล้ว วันสุดท้ายก็ ไอ ถึงทักไปไอทักมาแล้วก็จะบอกครับถ้าได้นะครับแต่อันนี้ก็ได้เลขนิมิตครับพอแต่งขันแต่งอะไรเสร็จก็ไปนอนก็นิมิตเห็น
อ๋อ ครับ
ครับนิมิตเห็นว่า คนที่ติดตามหลวงปู่สวงนั่นแหละติดตามคนแก่ ครับคนแก่ก็อายุประมาณสัก70 กว่า 80 กว่านี่แหละอยู่ประมาณนี่แหละ
ครับ
นั่นแหละเป็นคนที่บอกเลขให้ครับบอกเลขให้
ครับ
นะบอกเลขให้ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่หลวงปู่บอกนะครับเป็นเลขนิมิตเลขฝันครับ
อ๋อครับ ครับครับผม
พอไหว้ครูไหว้อะไรเสร็จไหว้ครูไหว้อะไรเสร็จก็ไปนอนฝันนอนนิมิต
ครับ
ครับนั่นแหละ ก็เลยบอกว่ามันยังไม่มั่นใจหรอกเพราะหนึ่งคือเลขมันยังไม่สวยดี <laughs> ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับครับผมเพื่อนมาบอกเพื่อนมาบอกหรือว่าเพื่อนมาเขียนให้ครับอาจารย์
ครับ ครับ บอกครับอันนี้บอกจากปากเขาเองเลยครับ บอกจากปาก
อ๋อ
ครับแล้วก็ได้ยินเสียงบอกว่าตัวนี้ตัวนี้อันนี้
ครับ
ครับก็จำได้อยู่จำได้แต่ไม่รู้มันจะ ยังไงไม่รู้จะมาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ก็เอาไปดูก่อนก็ได้ครับดูก่อนก็ได้ แต่ก็เล่นทำนั่นก็เลขคำนวณไปก่อนนะครับก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับครับผม
ครับเอาไว้โค้งสุดท้ายนู่นนะวันออกเนาะวันใกล้ๆวันออกอีก ทีนึงครับนั่นนะ
ครับ
<laughs> เพื่อจะ ทำพิธีคืนนี้นะก็จะนั่งทำกรรมฐานคืนนี้ดูครับ
ครับก็คืออาจารย์
นั่นนะเผื่อเห็น
ครับอาจารย์ตั้งใจจะทำพิธีอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ทำครับต้องทำครับต้องทำเพราะมันยังไม่จะแจ้งครับยังไม่จะแจ้งก็งวดหน้านี้ว่าจะไปนู่นนะครับ ไปที่ถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรีที่เดิมนะครับ
ครับ
ครับตกลงแล้วว่าจะไปครับงวดหน้านี้ต้องไปแน่นอนครับพอดีทาง อาจารย์ท่านบอกว่าไปเลยมาเลยท่านก็ต้อนรับอยู่เคยไปแต่ก่อนที่ดังๆเลยนะ
ครับ
ถ้ำที่เคยไปสมัยก่อน ที่ อะไร58อะไร583อะไรนี่นะจำไม่ได้
อ๋อครับครับผม
ที่ถูกจนนั่นน่ะถูกจนเจ้ามือเขาส่งคืนนั่นแหละครับเขาไม่รับ
โอ้ครับครับผม
ซื้อตัวละหมื่นแล้วตัวละหมื่นเจ้ามือส่ง
ครับครับผม
ตอนเที่ยงเลยก็ส่งคืนเลยไม่ได้จักบาทเลย
อ๋อก็คืออันที่มาที่ไปของถ้ำลพบุรีนี่ถูกจนเขาไม่รับเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับครั้งที่สองรับอันนั้นได้821ที่มันออกนั่นแหละออกติดกันเลยครับติดตามก็ได้ครับนั่นแหละติดสองงวดติด
โอ้ ครับ
ติดสามตัวเลยก็ทีแรกก็385หรือ583นี่แหละ
ครับ
แล้วก็มา821ครับนั่นแหละนอกนั้นก็เป็นสองตัวบ้าง นั่นแหละถูกมาหลายงวดอยู่ตรงนั้นนะ
ครับครับผม
แต่ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์เพราะมันอยู่ในถ้ำแล้วมันหนึ่งคือ
อืม
การนั่งสมาธิกรรมฐานจะไม่มีใครเข้าไปรบกวนอาจารย์ท่านจะไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนครับ
ครับ
โทรศัพท์เนี่ย จะรับไม่ได้ไปอยู่ในถ้ำ ครับอยู่ในถ้ำ
ครับครับผมก็คือว่า
งวดหน้านี่ครับไปแน่งวดหน้า
อืมครับก็คือว่าถ้าไปขอตรงนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่พลาดครับถ้าเห็นแล้วก็อันว่าใช่ครับเพราะจะอัญเชิญ้หลวงปู่ไปด้วยครับองค์หลวงปู่ไปด้วย
โอ โอ้ครับครับผม
ครับเอารูปเหมือนท่านไปด้วยเป็นองค์ประธานที่นั่นทุกครั้งที่ไปครับ
ครับ
ครับนั่นนะองค์ท่านก็อยู่ที่นู่นนะองค์เหมือนเท่ารูปจริงท่านนะครับ
อ๋อครับครับผม แล้วที่ว่าอาจารย์ มีคนมาบอกอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นโยมอุปถากเป็นผู้หญิงครับแก่แล้วครับแก่
อ๋อครับครับ
ครับคนแก่ก็อยู่ประมาณสัก น่าจะ หลักแปดเนี่ยนะครับหลักแปดหลักเจ็ดหลักแปดเนี่ยแหละครับนั่นนะ
อ๋อครับครับผม
มาบอก ครับนั่นนะดูลักษณะนะดูนั่นท่านแกก็เคี้ยวมงเคี้ยวหมาก
ครับ
รูปร่างก็เตี้ยดำเล็กครับผู้หญิงครับเป็นยายเป็นทวดได้นะ
ครับ
ครับท่านก็บอกครับท่านมาบอก
อืมบอกตัวไหนครับอาจารย์
82ครับ
82
ครับ682ครับ
682
ครับหางเดียวครับ
โอ
นั่นแหละแต่ถึง้ว่าเลขมันจะสวยหรือไม่สวย นั่นนะหางเดียวนะครับท่านบอก
ครับครับผม6
682 82ท่านบอกอย่างนี้
ครับ ครับครับโอ้แต่ว่าเลขสวยอยู่นะครับอาจารย์
ก็ไม่รู้นะแต่หนึ่งคือเรายังไม่มั่นใจเพราะมันต้องย้ำนะ
ครับ
เลขต้องย้ำ ครับต้องย้ำส่วนมากผมจะย้ำว่าให้นิ่งเนี่ยเลขให้นิ่งจะต้องนั่งสักวันสองวันติดติดกันครับแต่นี้ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่บ้างก็ดีนะ
ครับ
ซื้อดู สลากกินแบ่งรัฐบาล ซื้อ82ไว้นะ682เพื่อได้รางวัล
ครับ
ครับก็ วันนี้ก็ต้องเสี่ยงดูเพื่อ ข้ามโขงข้ามโขงมันก็ดีเหมือนกันนะวันนี้
ครับ
ข้ามโขงก็เด่น7กับ8ด้วยวันนี้
โอ้ครับครับผม
เด่น 7กับ8รอง4กับ5วันนี้แหละครับในวันนี้
ครับครับผม
ครับนั่นแหละ
ข้ามโขงจับคู่มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
จับคู่ก็มี72 74 82 84ครับนี่เนี่ยมันก็เข้าอยู่ในนั้นนี่แหละ
โอ้ ครับครับผม
ครับนั่นแหละเลขเด่นก็จะมี7กับ8แล้วก็รอง5กับ4นะเนี่ย
ครับครับผม
ครับนั่นแหละก็ไปจับไปรูดเอาครับ
ครับ
แต่มันก็เข้าในเลขตัวนี้อีกล่ะ
ก็ โอ้ครับครับผม
นั่นแหละเหมือนงวดเมื่อวานมันก็ได้รูด4รูด5ครับ มันก็มี51 41แต่ผมตัดออก หลักเก่าครับ
ครับ
มันก็ออกแต่ก็มีคนถูกนะมี
โอ้
ครับมีคนถูก
ครับครับผม
ครับผมให้รูด5รูด4นะ
ครับ
นั่นแหละ
ครับก็คือ
ครับนี่แหละเลขก็ได้แค่นี้นะครับเลขครับ
ครับครับผมเป็นผู้หญิงคนแก่เข้ามาบอก682ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ682เป็นผู้หญิงแล้วก็ย้ำอีก82อีกทีนึง
อื
ย้ำอีก
ม
ครับก็ย้ำสองตัว
ครับครับผม
ครับ ลองพิจารณาดูครับนะครับ
ครับ เดี๋ยวก็คือที่อาจารย์บอกว่ามีคนมาอยู่บ้านอาจารย์ก็เลยไม่ได้ทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไรเพราะหนึ่งคือมันเราไปธุระติดธุระด้วยครับ
ครับ
ไปธุระด้วย
ครับ
ไปธุระก็เลยไม่ได้ทำครับก็อัญเชิญหลวงปู่นะครับอัญเชิญท่าน
ครับ
ยกคงยกครู ยก ขันห้าขันแปดบายศรีนั่นแหละครับ แต่ก็คืนนั้นน่ะก็เราก็อัญเชิญท่านคืนนั้นก็นิมิตนะนิมิต นิมิตว่าทีแรกท่านก็มา มารูป ผ้าขาว
ครับ
ครับแต่มาหลายองค์มาหลายองค์แต่รูปเหมือนกันหมดทุกองค์เลยเหมือนรูปหลวงปู่สวงนี่แหละ
โอ้ ครับ
จะเป็นห่มขาวมาทุกรูปเลยครับแต่ว่าเราไม่ได้นับว่ากี่องค์มา
โอ้ ครับ
ครับรูปจะเหมือนกันหมดครับเหมือนกันเลยนะ
อืม
ท่านมานั่งแล้วก็มียายมาด้วยยายอุปถากที่ พันหมากพันพลูพันบุหรี่ถวายท่านนะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นหลวงปู่ให้บอกเลยนะ
ครับครับผม
เพราะท่านก็ไม่ได้บอกให้ยายนะบอกแทนครับ
อ๋อก็
ในนิมิตนะ
ครับก็คือถึงหลวงปู่ท่านไม่ได้มาท่านก็ให้คนอื่นมาบอกอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ไม่ท่านมาครับท่านมาอยู่
อ๋อมาด้วยแต่ว่าท่านไม่ได้บอก
ท่านมาแต่ครับมาในแบบรูป ฤาษีแต่ว่ามาแบบรูปเหมือนหลายองค์อย่างนี้ท่านมาแบบรูป คล้ายๆกันนี่นะ
อ๋อครับ
แต่ละองค์เหมือนกันหมดเลย
ครับครับผมครับครับผม
แปลงร่างครับแปลงร่างเหมือนกัน นั่นแหละแต่ตอนหนึ่งคือน่าจะเกิน5ขึ้นไปนะครับ เกิน 5องค์ขึ้นไปครับนั่นแหละ
อืมครับ ครับ
เห็นท่านมาท่านก็มานั่งเป็นประธานแล้วก็ยายก็นั่งข้างล่าง
อืม ครับ
นั่งข้างล่างท่านก็เลยบอกผมก็เลยของวดนี้ก็อะไรเนาะปู่ ก็ยายเขาก็บอกตัวนี้แหละครับ682แล้วก็82ย้ำนั่นแหละก็
ครับ
คืนเดียวนี่แหละเป็นเลขนิมิตแล้วหนึ่งคือเราไม่ได้นั่งนานครับธรรมดาผมจะนั่งทั้งคืนเลยครับ
ครับ
นั่งทั้งคืนแล้วก็ติดต่อกันจนออกจนแน่ใจแหละครับ
ครับ แล้วอาจารย์ก็คือตั้งใจจะทำพิธีอีกใช่ไหมครับอาจารย์
ครับคืนนี้เดี๋ยวทำดูอีกครับวันออกก็เอาวันนั่นแหละ
โอ้
ลองทักมาก็ได้
ครับครับผมเดี๋ยวงั้น
ครับ นั่นแหละ
ก่อนวันออกหรือไม่ก็เป็นวันเลขออกเดี๋ยวผมจะโทรหาอาจารย์นะครับ
ได้ครับได้
ครับครับผมเผื่อ FC เขารอเลขทำพิธีกันเยอะนะครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับครับผมแต่ว่าถ้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปให้
นั่นแหละ เดี๋ยวจะ
FC ท้ายใกล้ๆวันออกอีกทีเนาะอาจารย์
ครับครับครับผมได้ครับ
ครับครับผมก็คือเพื่อนมาย้ำว่า682แล้วก็82อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับใช่ครับ นั่นนะ
อืมครับ
ก็ไม่มีตัวแปรไม่มีตัวอะไรแล้วก็เห็นอย่างนี้ท่านแกบอกมาอย่างนี้ครับบอกในถ้าท่านบอกแล้วมันจะชัดนะคำพูดนะ
โอ
ถ้าเขียนให้เนี่ยมันจะ
้
ตีไม่ค่อยได้
โอ
นั่นแหละ
้
ถ้าบอกแล้วมันก็จะชัดเจนชัด
ครับ
ว่าตัวไหนตัวไหนเป็นตัวไหนนั่นนะครับ
ครับครับผม
แกก็อายุเยอะแล้วครับอายุหลัก7หลัก8นี่แหละอยู่ประมาณนั่นนะ อันนั้นแก่แล้วแก่จนงอมแล้วนะเตี้ยดำ
อ๋อ
<laughs> นุ่งผ้าถุงเสื้อไอ้ดำๆนี่แหละครับนั่นนะเคี้ยวหมาก
ครับ
มือท่านก็เล็กๆกับมือท่านนะ
ครับ
ในนิ้วท่านนะก็ เป็นคนที่ประเคน หมากประเคนบุหรี่ให้หลวงปู่ส่วนมากก็จะ5 คำนะบุหรี่พวกนี้
ครับ
เคนท่านนะใส่จาน เคนท่าน
ครับ ครับครับผม เนาะ ก็คือ FC ก็บางคนก็อาจจะอยากจะได้ต่างประเทศ รบกวนอาจารย์ย้ำต่างประเทศให้หน่อยได้ไหมครับอาจารย์ข้ามโขง
ก็ ครับก็มี82มี82 84 72 74ครับก็เด่น7เด่น 8รอง4รอง5ก็3ตัวก็ไปประกบเอาครับ
ครับ ครับ
หรือจะรูด2-3ตัวก็แล้วแต่ครับซื้อขึ้นซื้อลงเอาแต่หลักก็ตั้งหลักให้7กับ8ครับ
ครับ
ครับ
ครับผมก็คือ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับครับผมถึงอาจารย์จะมีเลขทำพิธีหรือว่าเลขนิมิตฝันก็คือเลขสูตรคำนวณก็ไม่ทิ้งใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ทิ้งครับไม่ต้องทิ้งครับบางทีมันก็ถูกหลายที่หลายอย่างครับอย่าไปทิ้งครับ
อืม ครับครับผมแต่ว่าถ้าเลขทำพิธีครับถ้าเลขทำพิธีออกมาตรงกันกับเลขสูตรคำนวณก็น่าจะดีเนาะอาจารย์
อย่าทิ้งครับ ก็กันไว้ ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
นั่นนะ
ครับครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไว้โทรหาใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมเลขสูตรอาจารย์เนาะ3ตัวมี189 976แล้วก็523ส่วนตัวรอง412นะคะท่านผู้ชมส่วนสูตร2ตัวมี74 84แล้วก็85นะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลขทำพิธีความฝัน9682ตัวรอง982นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากตามอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าคืนนี้จะทำพิธีอีกนะคะเพราะว่ายังไม่มั่นใจนะคะท่านผู้ชมเนาะเผื่อมีแนวทางเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปแรกนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ